สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วก็มาแล้วครับสำหรับ Five Nights at Freddy's Sister Location part นี้มากับคืนที่ สอง นะครับ เรียกได้ว่าผมห่างหายไปจากเกมนี้มาค่อนข้างนานนะครับ เนื่องจากว่าติดเรื่อง FNAF World แล้วก็ Security Breach ที วี ที่มันอัปเดตขึ้นมานะครับ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดดีไหม นั่นคือผมกลัวครับ ผมกลัวจะเล่นเกมนี้มากๆเลย ฉะนั้น มา มันต้องมาเขย่าขวัญกันซะหน่อยครับ กด continue กันเลยแล้วกันเนาะ ไป เขย่าขวัญกันดีกว่าทุกคน พ่อ ทำไมให้เด็กคนอื่นไปเล่นกับมันน่ะ ทำไมไม่ให้หนูไปล่ะ เอา หมายความว่าไง มาแล้ว ครับ
Welcome back for another night of intellectual stimulation, pivotal career choices, and self-reflection on past mistakes.
โอ เค
We're committed to creating a unique and fulfilling work experience.
เราจะ สร้าง
One part of that commitment is ensuring that you don't get tired of the voice that you're hearing right now.
ประสบการณ์ ทางการทำงานที่ unique นะครับที่เป็นเอกลักษณ์
Using the keypad below, please select a new companion voice.
อ่า
For male, press one. For female, press two.
What ผู้หญิงกดสองผู้ชายกดหนึ่ง
For text only, press three.
text อย่างเดียวให้กดเลข
For other options, press four.
สาม option อื่นกดสี่มันไม่มีไง มันไม่มีตัวเลขไง คือเมื่อกี้มันบอกว่าอยากจะให้จากซับไตเติลที่ผมเขียนไว้ด้านล่างนะครับ คือมันอยากจะให้งานนี้เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์แล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองทำงานแล้วมีความสุขจริงๆนะครับ ฉะนั้นเขาเลยอยากจะให้ voice over เนี่ยเปลี่ยนไปตามสิ่งที่ต้องการ โดยให้การกดเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับเมื่อกี้ แต่มันไม่มีเลขไง กดไปเลยแล้ว กัน
It seems that you had some trouble with the keypad.
เหมือนว่าคุณจะมีปัญหานะใน เรื่องเกี่ยวกับ
I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you.
keypad หรือว่าจะเขียน อะไร งั้นเดี๋ยวจะ ทำให้ถูกต้องเอง
Thank you for choosing Angsty Teen.
Angsty Teen ครับ หรือว่าเด็กหัวร้อน วัยรุ่นหัวร้อน <laughs> ว่าอะไรกันเนี่ย อุ๊ย เสียงอะไรอะ What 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 อุ้ย มันเหมือนมีเสียงอะไรปุ่งว่องบุ่งว่องสักอย่างอะฮะ ว้าอันนี้กดได้ไหมปุ่มอะไรเอ้ย หนึ่งเก้าแปดเจ็ด หนึ่งเก้าแปดสามเว้ยเออเออขอโทษครับ ผมกดอะไรไปหรือเปล่า <laughs> คืนที่สองโอเค มาแล้วว่ะ เฮ้ย เอาหน่อยมา let's go
The elevator stopped.
ลิฟต์หยุดแล้ว
You know the routine.
ก็รู้นี่ว่าต้องทำยัง ไง
You get out now or
จะออกไปจากลิฟต์นี่หรือว่ายังไงก็ตาม
whatever. Stay here if you want.
อยู่นี่ก็ได้แล้วแต่ เฮ้ยทำไมหัวร้อนอย่างนั้นนะ หนึ่งเก้าแปดสามเนี่ยมันเป็นเลขจริงๆนะเนี่ยหนึ่งเก้าแปดเจ็ด มันไม่มีอะไรเลยครับ โอเค งั้นกดเลยแล้วกันเนาะ อ่า เข้าไปครับ
So,
ก็
funny story.
เรื่องตลกนะ
A dead body was found in this vent once.
มีคนเคยเจอศพที่ท่อระบายอากาศตรงนี้ด้วย
Okay, so not that funny, but
<laughs> ก็ไม่ค่อยตลกสักเท่าไหร่แต่ว่า
it's a story.
มันก็เป็นเรื่องราวนะ อะไรวะเนี่ย อยู่ดีมาบอกว่ามีคนเคยตายอยู่ในท่ออากาศตรงนี้ด้วยครับ ท่อระบายอากาศตรงนี้ แล้วมันจะบอกผมทำไมวะ <laughs> อะไรกันเนี่ย ชักจะแปลกๆแล้วสิ แล้วใครมาตายตรงนี้ครับ น่าจะเป็นช่างคนก่อนหน้านี้ละมั้ง ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน มาละ
Okay, let's start with your nightly chores.
เอาละ มา มาเริ่มกันเลยครับ
You should check on Ballora and make sure she's on her stage, but
เช็คที่บอลโลล่า ดูว่า
whatever.
เธออยู่หรือเปล่า อ่ะ เช็คดิ เอ้ย โอ้โห อะไรวะน่ะ
Huh.
ฮะ
I guess Ballora has better things to do.
เห็นว่าบอลโลล่ามี อะไรให้ทำนะ
Let's zap her. That should be fun.
ช็อตเธอซะหน่อย อะไรวะ แล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อือหือ what what อะไรเนี่ย มันสามารถกดได้นี่ที่จมูกด้วยนะฮะ โอ้ย อันเนี้ย อันเนี้ยกดได้ไหม what เสียงอะไรอะ โอเค งั้นช็อตเลย เออ โอ้ what the hell อะไรอะ เสียงมันดูแปลกๆนะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ What ไงต่ออะ
Let's check on Funtime Foxy.
เช็ค Funtime Foxy
Make sure he's ready for showtime tomorrow.
ดูซิว่าเธอพร้อมหรือเปล่า โอ้โห เหมือนมันยืนอยู่ด้านหน้าเรายังไงก็ไม่รู้ว่ะ
Great.
เยี่ยม โอ้โห
Great.
เสียงดูพังแล้วนะ
Great.
มีพินอีกแล้วครับ หนึ่ง เก้าแปดสาม
There seems to have been a problem with the voice synthesizer. Default settings have been restored.
อะไรอ่ะเอ้ย ทำไมมันเหมือนมีคน
Please proceed through the vent ahead of you to Circus Baby's auditorium.
ออน เหมือนว่าให้เราเข้าไปที่ Circus Baby เลยนะครับ โอเค ไป เมื่อกี้ไม่ให้เราช็อตตัว Funtime Foxy ด้วยนะ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ รีบไปเลย ดีกว่า
Motion trigger, circus gallery vent.
อ๋อ อันนี้คือเวลาที่แบบว่ามีคนแบบเคลื่อนผ่านมันจะ มี motion trigger เกิดขึ้นนะฮะ
Circus Baby had a busy day today. Let's check the light and make sure she's in proper working order.
วันนี้ Circus Baby ดูยุ่งนะ ลองเช็คแสงดีดูว่าเธอทำงานได้หรือเปล่า โอเค ลองกดดูสิ ไม่อยู่อีกแล้วแฮะ
Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek.
โอ้ Circus Baby ชอบเล่น
Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock.
ซ่อนแอบใช่ไหม ออกมาจากที่ซ่อนซะโดยการช็อตเธอ เอ้ยอ้าว เฮ้ย
Let's try another controlled shock.
ช็อกไม่ มันช็อตไม่ได้นี่
There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate Baby.
เหมือนว่าจะมีปัญหาที่ทำให้ เราไม่สามารถ กดช็อตไฟฟ้าได้
Please stand by while I reboot the system.
นะฮะ อยู่นิ่งๆ ในระหว่างที่ผมกำลัง
I will be offline momentarily during this process.
reboot system ระหว่างนี้ผมจะออฟไลน์ ไปชั่วขณะ
Various other systems may be offline as well,
ระบบอื่นก็ อาจจะออฟไลน์ไปด้วยเหมือน กัน
such as security doors, vent locks, and oxygen.
อย่างเช่นประตู นิรภัยระบบล็อก และก็ออกซิเจน
Commencing system restart.
อย่าพึ่ง อ้าว ชิบหายละ ยังไงเนี่ย
Motion trigger, entryway vent.
ฮะ Entryway
Funtime Auditorium maintenance vent opened.
Funtime ไอเทอ่ะ what
Ballora Gallery maintenance vent opened.
เฮ้ยได้ยินเสียง อะไรวะ
I don't recognize you.
ฉันไม่รู้จักนายนะ
You are new.
นายเป็นคนใหม่สินะ
I remember this
แต่ฉันเคยจำ
scenario,
สถานการณ์แบบนี้ได้
however.
ยังไงก็ตาม
It's a strange thing to want to do,
มันเป็นเรื่องที่แปลก มาก
to come here.
ที่นายมาอยู่ที่นี่
I'm curious what events would lead a person to want to spend their nights
ฉันสงสัย ว่ามันมีอะไร ที่สำคัญมาก ที่พาคนอย่างนายมาใช้ชีวิต
in a place like this.
ทั้งคืนในพื้นที่แบบนี้
Willingly.
ด้วยความเต็มใจ
Maybe curiosity,
บางทีอาจจะเป็นแค่ความสงสัย
maybe ignorance.
หรือไม่อาจจะไม่ใส่ใจ อะไรเลย
There is a space under the desk.
มันมีที่ว่างใต้ โต๊ะอยู่
Someone before you crafted it into a hiding place,
คนก่อนหน้า นายสร้างขึ้นมาเป็น
and it worked for him.
ที่ซ่อน และมัน work สำหรับ
I recommend that you hurry, though.
เขา เอ้ยเอ้ย
You will be safe there.
รีบเหรอ รีบเหรอ โอเค
Just try not to make eye contact.
อย่าไปสบตา
It will be over soon.
มันจะจบแล้ว
They will lose interest.
รีบเข้าไปสิ เข้าไปสิ โอเค Under the desk ใต้โต๊ะครับ ยังไง กดจับตรงนี้ คลิกและลาก คลิกและลาก โอเค what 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีรูเต็มเลยอะ เขาบอกอย่าไปสบตา อะไรเสียงอะไร อุ๊ย อะไรวะ มีคนอยู่ด้านล่างนี่ อย่านะ โอ้โห มันกระซิบ อะไรวะ หุย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เคาะต้องแตงต้องแตง อย่า เคาะเล่นเลย ผมไม่อยากจะเลื่อนเมาส์ไปเลยอะ เฮ้ย มันเลื่อน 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 อ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรวะเนี่ย ผมพยายามจะมอง แต่ไม่อยากมองเลย เขาอยากจะอยู่ด้านในนั่น เฮ้ยอย่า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 ผมผมอยากอยู่ไง ผมอยากอยู่ไง อย่า อย่า เอ้ย เอ๊ะ หยุด เอ้ย เอ๊ะ จะเปิดแล้วโอ้โห ปิด ปิด ปิดก่อน เขาดูเราอยู่ ใครดู เราต้องออกไปแล้ว เราจะเจอกันอีกเร็วๆนี้นะ ใครวะ อู้ดู โทษทีครับสำหรับคำหยาบ
When your guide comes back online, he is going to tell you that he was unsuccessful,
โอ้อ่ะอ่ะ เมื่อไกด์ของ คุณกลับมาออนไลน์ แล้ว เขาจะบอกว่า เขาไม่สามารถซ่อมเสร็จ
that you must restart the system manually.
คุณต้อง restart ระบบด้วยตัว เอง
He will then tell you to crawl through Ballora Gallery as fast as you can to reach the breaker room.
เขา จะบอกคุณว่า ให้คลาน ผ่านห้องของ บาโรรา ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
If you follow his instructions, you will die.
ไปที่ห้องเบรกเกอร์ ถ้าคุณทำ ตาม คุณจะ อ้าว
Ballora will not return to her stage anymore.
บาโร รา จะไม่กลับไปที่เวทีของเธออีกแล้ว
She will catch you.
เธอจะจับ คุณ
The power will be restored shortly.
ไฟกำลังจะกลับมาในอีก ไม่ช้า
When you crawl through Ballora Gallery,
ตอนที่คุณคลานไปที่บาโลราแกลเลอรี่
go slowly. She cannot see you
ให้คลานช้าๆ
and can only listen for your movement.
เธอจะไม่ เห็นคุณ แต่เธอจะได้ยินเสียงของคุณ
When you hear her music become louder,
ถ้าคุณได้ยินเสียงเพลงของ เธอดัง
she is growing near,
ขึ้น คือเธออยู่ใกล้แล้ว
listening for you.
กำลังฟังนายอยู่
Wait and be still.
รอซะ และอยู่นิ่งๆ อุ๊เอา
Thank you for your patience.
ขอบคุณ ที่
It seems that the power system cannot be restarted automatically.
รอนะ อ๋อ
You will need to restart the power system manually.
เป๊ะ เหมือนที่ผู้หญิงบอกเลยครับ
Please return to the primary control module.
ต้องไป reset ไฟด้วยตัวเอง มามา โอเค เราต้องกลับไปแล้วครับ โอ้โห my god โคตรน่ากลัว ช้า โอ้ย รีบไปไม่ได้
Motion trigger, Circus Gallery vent.
รีบไปไม่ได้ น่ากลัวเหลือเกิน ผมได้ยินเสียงเหมือนแบบ น่ามันมีท่ออยู่นะ มันยังมีคนเล่น ท่ออยู่เลย
You will now be required to crawl through the Ballora Gallery using the vent to your left to reach the breaker room.
ตอนนี้คุณ ต้องไปที่บาโลล่าแกลเลอ รี่ โดยใช้ท่อด้าน ซ้ายเพื่อไปที่เบรกเกอร์รูม
It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb Ballora.
และคุณต้องคลานอยู่กับ พื้น และคุณต้องไป ให้ไวที่สุดหลอกลวง
I will deactivate myself momentarily as to not create an auditory disturbance.
ผมจะหยุด ทำงานแป๊บ หนึ่ง เพื่อจะได้ไม่รบกวนคุณนั่นเอง
Deactivating.
Deactivate Oh my god มันพูดแบบเป๊ะมากเลยอะไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แต่ว่ามันแบบคือตามนั้นเลยอะ อุ๊ย ได้ยินเสียงคนเคาะอีกแล้ว หนึ่งเก้าแปดสาม ไม่มีอะไรตลอดนั่นแหละ โอเค เราต้องเข้าไปแล้วใช่ไหม
Ballora Gallery maintenance vent opened.
เราต้อง ไปช้าๆครับ ถ้าเสียงมาคือเราต้องนิ่งไว้ ได้ยินแล้วน่ะ ชิบหายแล้ว รีบไปรีบไป อุ้ยด้านด้านด้านขวาด้านขวา โอเคไปได้ เฮ้ย ผมไม่กล้า พูดอุ๊ยอะไรวะเนี่ย
It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quietly as possible.
โอ้ยตกใจ ไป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  โอ้ยโอ้โหโอ้โหหน้ากูนี่หน้ากูเลยโอ้โห ให้ตายเถอะ มันวนๆอยู่แถวเนี้ย ไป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  มาอีกแล้วไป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  Let's go เร็ว โอ้โหช้ามาก แต่หน้ากูแท้ๆ โอ้ my god โอ้ย โอเคถึงแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย
Motion triggered breaker room.
You may now interface with the breaker control box.
Breaker Control
Using the interface may disrupt nearby electronics. If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect.
อ่ะฮะ โอเค กด space bar
Calm down and go back to sleep. No one is here.
อ๋อ เป็นคำพูดครับ สวัสดีอีกครั้งนะ ชิบหายแล้วไง อะไรวะเนี่ย
Go back to your stage. Everything is okay.
โอ้ fuck โอ้ fuck นั่น Fox ไม่ใช่ Foxy Freddy ใช่ไหมน่ะ อ๋อนี่เราต้องกดล่างตรงนี้นะครับ <gasps> โอ้
Everything is okay. Let's go back to sleep.
ไปนอนซะ อุ้ย สีเขียวคือปลอดภัยใช่ปะ
Oh, calm down. I think it was just a mouse.
เชี่ย มัน เมื่อไหร่มันจะเสร็จอะวันเนี้ย
Nope, no one is here.
ไม่มีใครอยู่ที่นี่หรอก
It's bedtime. Let's go back to our stage.
เชี่ยแล้ว เรา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ
You must be here being silly.
โว้
<laughs>
Holy shit ทำไงอะน่ากลัวโอ้
Calm down and go back to sleep.
เดี๋ยวมันมันคือมันมัน นั้นไม่ได้เลยมันต้องแบบให้ให้เสร็จอันนึงอะ
No one is here.
shit แล้วเราไม่รู้ด้วยว่ามันจะบุกมาตอนไหนนะฮะ แต่เมื่อกี้คือแป๊บเดียวก็ใกล้แล้วอะเอิม มากล้าหน่อยวะมา
Everything is okay.
อ๋
Let's go back to sleep.
อ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคลือคลือคือมันเริ่มขยับเว้ย โอเคงั้นลองดูครับ คลือคลือครั้งแรกเนี่ยอาจจะยอมยอมทนได้ แต่คลือต่อไปเนี่ยกูจะไม่ทนแล้วนะ
Oh, calm down. I think it was just a mouse.
โอ้ my god ทำไงอะ
Calm down and go back to sleep.
เฮ้ยไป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  ไป
No one is here.
ไปสิวะ มาต่อ
Go back to your stage.
อืม อืม
Everything is okay.
อืม เฮ้ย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 โอเคโอเคต่อ เจ็ดสิบเออ
Everything is okay. Let's go back to sleep.
part นี้ยาวแน่ๆฮะสักครึ่งชั่วโมงได้อะผมกลัวชิบหายเลยตอนเนี้ย นุบจะเพิ่มเพิ่ม
Oh, calm down.
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
I think it was just a mouse.
โอเคโอเค โอเค ไปไปต่อให้เสร็จ โอเค
Nope,
โอเค
no one is here.
โอ้โหดีฮะ
It's bedtime.
ไม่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  ไม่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 ไปกลับไปเออ
Let's go back to our stage.
อีบ้าเอ้ย โอเคอันที่สองอันที่สอง อันที่สอง ผมว่าเราต้องเอาทีละสามสิบเปอร์เซ็นต์เว้ยแบบปึ๊บสาม
You must be hearing things, silly.
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าขยับนะ
<laughs>
หนึ่งปึ๊บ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  ปึ๊บ
Down and go back to sleep. No one is here.
โอ้โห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 กดเพลงแล้วนี่กด เพลงแล้ว นี่ไป
Go back to your stage.
ไป
Everything is okay.
โอเค ผมว่ามันมันมีเฟสของมันน่ะ คือถ้าอยู่หน้าเรานี่อาจจะยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่าไม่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 ออกไป
Let's go back to our stage.
ออกไป โอ้โหเอ้ย
Everything is okay. Let's go back to sleep.
โอ้ my god โอ้ my god
Oh, calm down.
ไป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 เลย
I think it was just a mouse.
คือเป็นแค่หนูนะ โอ้โหเอ้ยเอ้ยมึงมึงรีบขยับจังวะฮะ
Oh, calm down. I think it was just a mouse.
โอ้ย โอเคมันเป็นเสียงจริงด้วยถ้าสมมุติว่าเราได้ยินเสียง เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยคือมันน่าจะเริ่มขยับนะครับ โอเค
Nope, no one is here. Calm down and go back to sleep. No one is here.
โอเคโอเคได้มาสามอันแล้วครับ ดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นตอนนี้ มากๆ อันแน่ฮันแน่ฮัน แน่
No one is here.
ฮันแน่ เฮ้ยเฮ้ยมันหายไปแล้ว
It's bedtime. Let's go back to our stage.
มันโอ้ holy freak เมื่อกี้มันหายไปแล้วนะ
You must be hearing things, silly. <laughs>
ไป โหผมว่ามันมีประมาณสาม stage ได้แล้วผมผมพอจะรู้ละ stage แรกคือ stage ยืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ stage ที่สองคืออยู่หน้าเรา stage ที่สามคือมันหายไปทั้งสองที่นะครับ เดี๋ยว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 ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยหยุด
Calm down and go back to sleep.
หยุด
Nope, no one is here.
ไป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 
It's bedtime.
ไปไป
Let's go back to our stage.
ไป
You must be hearing things, silly.
มันไม่ ยอมไปนะ
<laughs>
ความความปลอดภัยสีเขียวได้ยังไงวะ
Calm down and go back to sleep.
เฮ้ยมันไม่ไปเลย
No one is here.
Go back to your stage.
โอเคไปแล้ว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 
Everything is okay.
ทุกครั้งที่ผมกดนี่คือเสียพลังงานปะวะ กำลังคิดในทิศทางแบบนั้น เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะ
Everything is okay.
อ่ะเหลืออันนี้จะเหลือหกสิบนะครับ จะเหลือหกสิบ หกสิบ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ ไม่ใช่ว่ะ โอเค
Calm down.
โอ เค
I think it was just a mouse.
ได้ไปสี่อันละ ผมไม่รู้ว่าเหลืออีกกี่อันนะฮะ ตอนนี้ เพราะผมไม่ได้ดูเลย สวัสดีครับ ว้าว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  นายอยู่ที่นี่สักที่หนึ่งใช่ไหม ใช่ โอ เค
You must be hearing things, silly. <laughs>
โอเค โอเค ผมว่าเหลืออีกไม่กี่อันแล้วล่ะ ตอนเนี้ย โอกาสเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ คือถ้าผมไปแพ้ตอนท้ายสุดเนี่ย ผมจะโมโหตัวเองมากนะฮะ เพราะผมยังไม่รู้วิธีการผ่านนี้เลย อีกสามอัน
Calm down and go back to sleep.
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว รีบจัง อ่ะ
No one is here.
สวยงาม สวยงาม โอ้โห ดี
Let's go back to our stage.
ดี
You must be hearing things.
ไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ไป ฉันไม่ใช่ พี่สะใภ้แก ไป
Calm down and go back to sleep.
โอเค
No one is here.
เจน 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 เลิกขยับได้ละ นะ ขอร้องละ ไหว้ละ โอเค สวย
Go back to your stage.
โอ้
Everything is okay.
อีกสองอัน อีกสองอัน ทุกคน อีกสองอันเท่านั้น
Everything is okay.
โห เมื่อกี้มันดูแบบ น่ากลัวแปลกๆ
Let's go back to
มันไม่มีเสียงนะ แต่แบบเรารู้สึกว่ามันเหมือนจะมา แต่มันไม่มาหรอก ใช่ นี่ อันเนี้ยมา มา นี่มาเลย
It was just a mouse.
มาเลย
Nope, no one is here.
ไป กลับไปแล้วครับ โอเค สวย โอเค
It's bedtime. Let's go back to our
หายไปไหนแล้ว มันหาย โอ้ย Jesus เมื่อกี้มันข้ามไป stage สามแล้วล่ะ แน่ๆอะ
Calm down and go back to sleep.
เพราะผมไม่เห็น อยู่ตรงกลางเนี้ยมันมันมันน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย
No one's here.
มันต้องเดินจากขวามาซ้ายเพื่อมาฆ่าเราอีกทีหนึ่งครับ ผมว่าน่าจะอย่างนั้น ไม่งั้นมันเดินพุ่งเข้ามาฆ่าเราตั้งนานแล้ว
Go back to your stage.
โอ้ ย my god
Everything is okay.
อันสุดท้ายแล้วยิ่งยิ่งยิ่งลุ้นเลยครับ โอ เค
Great job. This completes your tasks for the night.
วันนี้เสร็จแล้วครับ
Please proceed back through the Ballora Gallery with care, and we'll see you back here tomorrow.
โอ เค เจอกันพรุ่งนี้ เออ ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว ทางไหน เจอแล้ว ไปเร็ว เร็วไม่ได้นี่หว่า ลืมไป ผมยังไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับตอนนี้
Is someone there?
What มีคนถามว่ามีใครอยู่ที่นั่นไหมครับ อะไรวะน่ะ ใครพูดอ่ะ เสียงดูแปลกไปนะครับ ไม่ใช่คนเดิม
I can hear someone creeping through my room.
ฉันได้ยินใครสักคนคลานอยู่ที่ห้องฉัน กูเอง กูขอโทษ ขอร้องละ จะผ่านอยู่แล้วใช่ไหม คือจะเสร็จทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ย ผมไม่รู้ต้องไปฟ็อกซี่อีกหรือเปล่านะฮะ ไม่งั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะโห ผมต้องตัดจบก่อนอ่ะ ไม่ไหวนะครับ เหนื่อยมาก ไปดิ มีอะไรไหม ไม่มี ไปแล้วครับ
Perhaps not.
บางทีอาจจะหนู ใช่ ผมเป็นหนู อามาเมาส์ มันไม่ไม่ได้ยินเสียงเพลงแล้วอ่ะ ชิเอ้ย น่ากลัวกว่าแบบ น่ากลัวกว่าที่มันได้ยินเสียงอีกนะฮะ เอาผ่านแล้ว อ้า เย้ ไปดูนี้กัน ดูการ์ตูนกันครับ
As the sun sets,
เมื่อพระอาทิตย์ตกดินก็
so also does another chapter in the saga of love lost between Vlad and his distressed mistress.
มาพร้อมกับ การ์ตูนตอนใหม่ของ The Immortal และ The Restless
Can they be reconciled?
เขาจะคืนดีกันไหม
Can their love rise again?
ความรักจะพรั่งพรูหรือเปล่า
That and more happening now.
ดูได้เลย
Clara, the baby isn't mine.
แคลร่า ก็บอกแล้วไงเด็กนั่นไม่ใช่เด็ก ของผม
It is Vlad. They had trouble catching him in the nursery today.
มันใช่ แวด พวกเขามี ปัญหาในการจับตัวเขาที่สถาน รับเลี้ยงเด็กมากๆเลยอ่ะ
So what? Lots of kids get hyper and run around and stuff.
แล้วไง ล่ะเด็กก็ hyper แล้วก็วิ่งเล่นกัน อยู่แล้วนี่
They had to knock him out of the air with a broom.
เขาใช้ไม้กวาดฟาดเด็กให้ตกลงมา ด้วยอ่ะ
I have to go.
ผมต้อง ไปแล้ว
They're going to dock your paychecks.
เขาจะมาหักเงิน นาย
They can't do that. I'm a vampire.
เขาทำไม่ได้
I don't need paycheck.
ผม เป็นแวมไพร์ผมจะมีเงินได้ยัง ไง
You work the graveyard shift at the Fry Me Taco.
คุณ ทำงานกะดึกที่ร้านฟ รายมีทาโก้อย่ามาโกหกฉัน
Don't lie to me!
Oh, the humanity!
นะ โอ้มวลมนุษยชา
When will the heartbreak end?
ติ เรื่องแบบนี้จะ
When will these two ships passing in the night rekindle their long-lost love?
จบลงเมื่อ ไร เมื่อไรที่ เรือทั้งสองลำจะมา บรรจบกันอีก ครั้งหนึ่ง
Tune in tomorrow to find out.
ต้องรอวัน พรุ่งนี้แล้วล่ะ โอเค หิวป๊อปคอร์นเลย อย่างเงี้ยนี่หิวป๊อปคอร์นเลย
Daddy, just once let me go play with her.
พ่อให้หนู เล่นกับเธอสักครั้งหนึ่งเถอะ
She's so pretty and shiny.
เธอน่ารักแล้วก็
Didn't you make her just for me?
เปล่ง ประกายมาก พ่อทำให้หนูอย่างนั้นเหรอ เอาโอเคครับ และนี่ก็คือ Five Nights at Freddy's Sister Location ตอนที่อ่าสองนะครับ คืนที่ สอง นั่นแหละ เรียกได้ว่ารอบนี้เนี่ย เหมือนเราจะต้องรับมือกับหุ่นนะครับ ถึงประมาณ สาม ตัวด้วยกันนะ ก็คือ คือเมื่อกี้เนี่ยมี Funtime Freddy แน่ ๆ แล้วก็มีบาโลล่านะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งยังไม่เห็น เพราะว่าคือหนีออกมาได้ก่อนนั่นเอง แต่ว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับ เดี๋ยวรอดู part หน้าได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ